สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ภาพภาพนี้คือภาพของนักอ่านอีบุ๊กคนหนึ่งครับ เขาเนี่ยรักการอ่านมาก ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือ genre ต่างๆ และนอกจากนั้นเขายังหาความรู้โดยการที่เขาอ่าอ่านอีบุ๊กด้วยครับ ทีเนี้ยเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งของภาพนี้คือ ถ้าผมไม่บอกพวกท่านว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไง เราก็คงไม่มีวันรู้เลยครับ ว่าเขาเป็นคนแบบไหน และผมจะใช้โอกาสที่ได้มายืนณจุดจุดนี้ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้หายไปให้ได้ครับผม สวัสดีครับ ขอกล่าวอย่างเป็นขอขอกล่าวทางการอย่าง ขอกล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบครับ ผมธนธรรมวัฒน์ ไตรสมบัติ Co-founder ของบริษัท Top K และ ซี อี โอ ของบริษัท Read it ครับผม ทีเนี้ยปัญหาของคนที่อ่านอีบุ๊กนะครับหน้าโปรไฟล์ที่ไม่สาก็คือหน้าโปรไฟล์ที่ไม่สามารถโชว์หรือว่าให้ express เกี่ยวกับ personality ของตัวเองได้ครับ นอกจากนั้นยังไม่สามารถ prove ได้ว่าเขาได้อ่านหนังสือเรื่องนั้นไปแล้ว ซึ่งจะทำให้การรีวิวงานต่างๆเนี่ยไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นึกว่าเนื่องจากว่าไม่มีbackground ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่สามารถแชร์กับเพื่อนได้ด้วยครับผม ทีเนี้ย solution ของเราคือการสร้างแพลตฟอร์มนักอ่านที่สามารถ display หนังสือต่างๆ ที่เขาเก็บมาทั้งหมด แล้วก็ยังแชร์หนังสือกับเพื่อนได้ด้วยครับผม โดยโดยสโลแกนของเราคือ สาม เอส ครับ Show the world what you read, share your thought and share it with your friend ทีนี้ครับผม target ของเราอยู่ที่กลุ่มประมาณ สิบหก ถึง สามสิบหก ครับ แล้วก็ทุกเพศครับผมไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นคนที่search หาอินเทอร์เน็ตตลอด แล้วนอกจากนั้นยัง consume media ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่รักการอ่านครับผม ทีเนี้ยถ้าเป็นไปได้ผมอยากเจาะจงในตัวของนักเรียนและนักศึกษาครับ ผมขอภูมิใจนำเสนอ Read it Demo เป็นตัวเวอร์ชันแรก เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าหน้าตาของแอปเราเนี่ยเป็นยังไงครับ ตามที่เห็นครับ นี่อาจจะเป็นหน้าโปรไฟล์ที่เราทุกคนอาจเคยชิน เมื่อเข้าไปดูการรีวิวหนังสือต่างๆ และคลิกเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ของนักอ่านครับ แต่เหมือนในชีวิตจริงครับ การที่เราทำสิ่งที่เรารักที่เรารัก และมีpassion ให้กับมันนั้น มันควรมีความรู้สึก rewarding ซึ่งเป็นหนึ่งใน aspect ที่ Read it พยายามจะ capture ครับผม แล้วให้แล้วทำให้ dedication ของนักอ่านเนี่ยไม่เสียเปล่า โดยการสรุปข้อมูล และเวลาการบินที่เขาทำมาทั้งหมด ลงไปอยู่ในหน้าเดียวครับผม ทีเนี้ยพอพูดถึงว่าตลาดเรามีตัวตนไหม ผมการันตีครับว่าตลาดเรามีตัวตน เนื่องจากยกตัวอย่างเช่นนะครับ Amazon Apple Book และ Google Play Books เนี่ยก็เป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ในตลาดนี้ครับผม ทีเนี้ยพอพูดถึง Market Size แล้วในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยตัวของ e-book กินเปอร์เซ็นต์การขายหนังสือในรูปแบบทั้งหมดเนี่ยไปแค่ เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับ มูลค่าตลาดนั้นมีมูลค่าถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ครับ แล้วเราจะเอาเงินจากตรงนี้ออกมาได้ยังไง Read it มี Stream Revenue สอง รูปแบบครับ รูปแบบแรกคือเราจะเก็บ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากหนังสือทุกเล่มที่เราสามารถขายได้ แล้วนอกจากนั้นยังมีระบบสมัครรายเดือน Read it Plus ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านทุกคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มเราสามารถอ่านหนังสือทั้งหมดได้และยังแชร์กับเพื่อนได้ด้วยครับผม ทีนี้ครับ ตามที่เห็นครับ Read it เป็นหนึ่งในแอปที่ให้โปรไฟล์นักอ่านที่ดีที่สุดในตลาดที่เราทำการ research มา และนอกจากนั้นยังสามารถใช้งานได้ง่ายและรวดเร็วด้วยครับผม ทีเนี้ยเหตุผลที่ทำให้ Read it แตกต่างจากทุกคนเลยนะครับ Read it อ่า Read it เนี่ยทำให้ เนื่องจาก Reader Profile เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวทำให้ advantage ของเราอยู่ที่ถ้าเราเริ่มเร็ว Reader Profile นั้นก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ environment ข้างในตัวของแพลตฟอร์มเนี่ยเต็มไปด้วยผู้ที่มีประสบการณ์การอ่านครับ และจะทำให้รีวิวที่ตามมามีความน่าเชื่อถือ เหตุผลที่ผมมาในวันนี้นะครับ ผมต้องการทีมที่มีและบุคลากรที่มีความสามารถในการสร้างแอป เงินลงทุนและเวลาในการทำ ad campaign และ research มากกว่านี้ครับผม ทีเนี้ยถ้าท่านคณะกรรมการทุกคนคิดจะลงทุนกับเราใช่ไหมครับ สิ่งที่ท่านจะได้คือถ้าท่านเริ่มลงทุนปุ๊บ ท่านจะได้แชร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเงินทั้งหมดที่ Read it ทำได้ในท้ายปีครับ และถ้า Read it คืนทุนเมื่อไหร่ตัวของหนังสือที่ท่านเอามาลงในแพลตฟอร์มนั้น เงินทุนนั้นจะเป็นของท่านเลย แล้วจากนั้นตัวของโปรโมชั่นเนี่ยครับ เราถ้าเราสามารถทำให้ Read it ไปในตัวของ global ได้เมื่อไหร่ เราจะโปรโมทหนังสือของท่านทุกๆ สอง เดือนครับ ทีนี้การเดินทางของเราเริ่มขึ้นในปีหน้าครับ โดยเราจะนำเข้าหนังสืออย่างน้อย หนึ่งแสน เล่ม และปีถัดไปนำเข้าระบบ Audio Book มาใช้ในแพลตฟอร์ม และถ้าในอนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นแพลตฟอร์มในการศึกษา และถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นตัวแปรในการหางานได้เลยด้วยครับผม เพราะฉะนั้นผมจะพูดคร่าวๆนะครับว่าอย่าปล่อยให้เวลาการอ่าน อย่าปล่อยให้สิ่งที่เราอ่านนั้นหายไปครับ เหมือนกับน้ำตาที่ไหลหลั่งในสายฝน แล้วหันมาเก็บประสบการณ์ และประกาศให้โลกรู้ว่าเราได้อ่านหนังสือเล่มนั้นไปแล้ว ถ้าหากสนใจสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดดิท ดอท โค ดอท คอม ครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า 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 สี่ ผมธนธรรมวัฒน์ไตรสมบัติขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ว้าว รหัสมือรัวๆให้พี่ตราบค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยอะพี่ตราบครูนี่อยากเข้าแอปมากเลยค่ะพี่ตราบค่ะ โอ้แต่เพิ่มอีกนิดนะ อันนี้ครูครูไม่ติดอะไรเลยนะแอปเนี้ยครูอยู่ในช่วงอายุที่พี่ตราบตั้งไว้แหละ แต่ครูก็คือถามเพื่อท่านอื่นๆนะ ขยายอายุหรือว่าเพิ่มอีกแอปหนึ่งได้ไหมสำหรับอีกช่วงอายุหนึ่งพี่ตราบน่าสนใจมาก แต่ครูไม่ติดนะครูอยู่ในช่วงอายุนั้นพอดี อ่า เอาละค่ะพี่ตาบค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกรรมการกันพร้อมไหมคะพี่ตาบ
ครับผม
อ่างั้นเรียนเชิญอาจารย์บีเลยค่ะะ
ครับผมยอดเยี่ยมนะครับ ตราบสำหรับปัญหานี้เนาะปัญหานี้เป็นปัญหาที่นักอ่านหลายคนมีปัญหาแล้วผมก็เชื่อว่ามีหลายคนเลยที่จะเจอปัญหาที่ตราบบอกมา ไม่ว่าจะเป็นไปเจอหนังสือเล่มเดิมที่เปลี่ยนปกแล้วซื้อซ้ำ ใช่ไหมเขาจำไม่ได้ว่าตกลงตัวเองอ่านหนังสือชื่ออะไรนะครับหรือ background บางอย่างข้อมูลบางอย่างในหนังสือที่จะต้องมาทำให้เรามึนงงรวมทั้งเพื่อนๆก็ชอบถามว่าเอ้ยอันนี้เล่มนี้เคยอ่านไหมแล้วเราจำไม่ได้หรือเราไม่เราแค่คุ้นๆนะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่ตราบจะต้องเริ่มวิเคราะห์เพิ่มเติมก็คือข้อที่หนึ่งเลยคำนี้สำคัญมากสุดสำหรับโลกที่เรากำลังจะเดินตามที่มีเจ้าใหญ่อยู่แล้วคือคำว่า switching cost เขามีหนังสืออยู่ใน Kindle อยู่แล้วนะครับเขามีหนังสืออยู่ในตู้หนังสืออยู่แล้วทำยังไงเขาถึงจะมาอยู่ใน Read it ได้โดยสบายใจ เพราะคนที่นะครับ เพราะคนที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน อยากใช้โปรแกรมนี้ก็แปลว่านักอ่านจริงจังถูกไหมและเมื่อเขาเป็นนักอ่านแปลว่าเขามี background ที่อ่านมาแล้วระดับหนึ่งเลยนะครับ switching cost เป็นตัวที่ตอบจะต้องหาข้อมูลเลยแหละว่าทำแบบไหนนะ ถึงจะยอมสวิชมาที่เรานะครับคำว่า switching cost ไม่ได้แปลว่า money อย่างเดียวนะครับเนาะอาจจะมีเรื่องของ user friendly อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้มันมาง่ายกว่า ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ ข้อที่สองครับปัญหานี้ค่อนข้างจะเป็นเฉพาะกลุ่ม อยากชวนให้ตราบหาข้อมูลเพิ่มอย่างจริงจังเลยกับกลุ่มนังคนรักหนังสือนะครับ โอกาสของตราบนะครับ ถ้าในประเทศไทยมีสองครั้งต่อปี คือสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ไปลองเก็บตัวอย่างเก็บข้อมูลสัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามเพื่อให้ได้ปัญหาที่แท้จริง แล้ว Read it จะออกมาได้แบบ มีโอกาสที่จะชนะตลาด หรือที่อย่างน้อยที่สุดคือตอบโจทย์แก้ปัญหาคนกลุ่มนี้ได้นะครับ สิ่งสำคัญถัดมาครับ revenue model ที่ตราบจะทำเข้ามาครับผมมันจะต้องมีสองฝั่งแน่ๆที่เป็นรายได้นะครับ ฝั่งหนึ่งคือหนังสือสำหรับคนอ่านถูกไหมผู้อ่านต้องซื้อหนังสือแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ในด้านกลับกันครับสำหรับ author หรือคนเขียนหนังสือตราบจะต้องมองด้วยว่าเราจะดีลกับเขาแบบไหนที่จะทำให้มันเกิดสถานการณ์แบบ win-win situation เพื่อให้ author ก็รู้สึกโอเค ไม่ได้เบียดบังกับสิ่งที่เขาเคยมีเคยได้นะครับ อาจจะลองเช็คดูว่า author เขาได้รายได้จากหนังสือเหล่านั้น ณ ตอนนี้จาก อีบุ๊กทั้งหลายแบบไหนอย่างไร และการมาอยู่กับเราจะมีประโยชน์มากกว่าแค่ไหนนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์ท่านอื่นช่วยเสริมนะครับ เยี่ยมมากๆครับตราบ ถ้าเจอกันเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแบบมีแบบนี้นะ สมัครแน่นอน Kindle ไม่ได้ขายเราแล้ว เรามั่นใจมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครูพัฒน์มีคำถามหนึ่งค่ะที่สนใจมากๆเลยว่าแบบเอ๊ะ เราบอกว่าเราสามารถทำโปรไฟล์ของนักอ่านได้ดีกว่าคนอื่น มันหน้าตาเป็นยังไงคะเล่าให้ครูพัฒน์ฟังนิดนึงค่ะ
ในตัวของอ่า Amazon นะครับ เมื่อเราเข้าไปในผมยกตัวอย่าง Amazon กันละกันเนื่องจากเป็นถือว่ารายใหญ่อ่าตัวของ Amazon การที่เราเข้าไปแล้วเช็คว่าใครรีวิวอะไรงานอะไรแบบนี้เอาไว้นะครับผมก็พอเราเข้าไปเนี่ยมันสเปซสปาครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวของการรีวิวต่างๆ ไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียวครับ มันอาจจะมีกล้องที่เขาชอบแล้วเอามารีวิวด้วย เพราะฉะนั้นพอเราเข้าไปดูในโปรไฟล์ของต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ มันไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นและอีกอย่างครับอ่า มันเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือในกลุ่มของคนที่เป็น minority ครับ ที่เขารู้สึกว่าเขาก็อ่านนะครับผม แต่เขาไม่อยากจะแชร์อะไรมาก แต่เราก็เลยทำให้แบบกลุ่มคนนั้นเนี่ย เก็บว่าแบบเออเราก็อ่าน เนื่องจากตัวของ Amazon หรืออะไรพวกเนี้ยครับ ถ้าเราสังเกตจะมีตัวของอ่าตัวอักษรเขียวๆ ซึ่งเป็นโน้ตว่าเขา contribute กับตัวแพลตฟอร์มได้ยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นผมก็เลยกะจะทำตัวของอันเนี้ยให้สำหรับคนที่ ไม่ได้ชอบ จะโชว์อะไรขนาดนั้น แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกแบบเนี้ย มันจะทำให้ รู้สึกว่ามีความรู้สึกของ accomplishment อะไรสักอย่างครับผม เช่นส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้ จะแคร์เรื่องโชว์หรืออะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีระบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถ เอาตัวของหนังสือที่ได้มาเนี่ย นอกจากจะเอาไปโชว์หรือให้เพื่อนดูแล้วเนี่ย เรายังแบบ เอาไปให้คนที่มี interest เดียวกับเราแชร์กันแล้วก็ให้ พูดง่ายๆว่า community ที่มีความน่าเชื่อถือครับผม
น่าสนใจมากเนาะก็ถ้างั้นครูพัฒน์แนะนำหนึ่งตัวค่ะ เป็นหนึ่งเทคโนโลยีที่คิดว่าปราบควรจะไปรู้จักมันเนาะเขาเรียกว่า forward เอ ไอ คือการ predict ไปข้างหน้า คืออย่างใน Amazon หรืออะไรเนี่ยเขาจะใช้ backward เอ ไอ backward เอ ไอ คือการเช็คว่าเราเคยอ่านหนังสืออะไร แล้วแนะนำว่าเราควรจะอ่านหนังสืออะไรอีกจาก history ว่าเราเคยอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็น forward เอ ไอ คือเราจะใส่ข้อมูลบางอย่างแล้วทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอยากจะเติบโตไปเป็นคนยังไง อยากจะเรียนปริญญาโทอยากจะเรียนปริญญาเอกด้านนี้ อยากจะเป็น professional ด้านนี้ คือพอเรารู้แล้วว่าอนาคต คนที่อ่านอ่ะอยากจะเป็นอะไรเนี่ยเขาในระบบก็สามารถที่จะแนะนำหนังสือที่เหมาะสมกับการอ่านเพื่อไปอนาคตได้ อันนี้เทคโนโลยีเนี้ยคนยังเอามาใช้ได้น้อยนะคะ ถ้าของปราบมีตัวนี้ด้วยจะเจ๋งมากๆเลยอ่านะคะขอบคุณค่ะเชิญ mentor ท่านถัดไปเลยค่ะเชิญพี่อาร์มค่ะ
ขอบคุณครับผม
ผมอ้อฟังฟังเอ่อน้องตราบ present แล้วสนุกมากๆเลยนะครับก็ถือว่าต้องชื่นชมเนาะเป็นคนที่มีไอเดียแล้วก็เรียกนะสร้างสรรค์ได้ได้มากๆเลยนะครับแต่ว่าอาจจะขอเพิ่มเติมนิดนึงคือเนื่องจากธุรกิจ ที่เป็นเรื่องของ อีบุ๊กเนี่ยนะมันมันมันทำกันเยอะ นะครับแล้วตอนนี้เจ้าตลาดที่ที่ถ้าเป็นระดับโลกก็เหมือนที่ที่รู้ก็คือ Amazon เมื่อกี้เนาะถ้าเป็นของประเทศไทยก็ก็คงจะมีไม่กี่เจ้านะอย่าง Ookbee หรือว่าอะไรแบบนี้ที่ทำ e-book นะครับคำถามมันคือสิ่งที่อยากจะชวนน้องตราบให้ทำก็คือความแตกต่างที่ต้องแตกต่างจริงๆนะครับสิ่งที่อาจจะแนะนำได้หรือคิดเร็วๆตอนนี้ก็คือว่าเอ๊ะถ้าเราเน้นไปในกลุ่มเฉพาะนะครับหนังสือเฉพาะด้านนะแล้วก็ดึงคนที่เฉพาะด้านเนี้ยเข้ามารีวิวกันเข้ามาโพสต์ออนไลน์เข้ามา แนะนำ sharing ในการประสบการณ์ที่ได้จากอ่านการอ่านหนังสือเล่มกลุ่มกลุ่มนี้นะมันน่าจะสร้างเป็น community ที่เริ่มจากกลุ่มเล็กๆให้ได้ก่อนนะครับเมื่อเราเข้มแข็งแล้วนะครับเราจะมี advantage ที่จะไปสู้กับเจ้าใหญ่ๆได้นะครับการที่เราทำที่มัน general เกินไปหรือหลากหลายเกินไปเนี่ยโอกาสที่ เราจะไปสู้เขาอะหรือดึงดึงคนที่มาสนใจแพลตฟอร์มของเราเนี่ยมันยากมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเน้นด้านในเก่งด้านไหนสักด้านหนึ่งอาจจะเป็นการ์ตูนนิยายหรืออะไรแบบเนี้ยที่เรามีคนกลุ่มที่แบบสนใจแล้วอยากจะมา sharing กันไม่ใช่แค่คอมเมนต์อย่างเดียวนะอาจจะเป็นวิดีโอด้วยซ้ำอาจจะเป็นคลิปอาจจะเป็น reward อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาอะเข้ามายึดติดหรือมา fix กับแพลตฟอร์มของเราเราไม่ไปที่อื่น นะซื้อจากเราเท่านั้นเพราะเขาซื้อจากเราเขาไม่ได้แค่หนังสือนะเขาได้ community นะเขาได้ sharing ด้วยนะครับเขาได้รับข้อมูลด้วยนะครับอันเนี้ยมันน่าดูอาจจะน่าสนุกกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับก็เดี๋ยวอาจจะลองตัดลองอาจอาจจะลองไปพิจารณาดูว่าสไตล์ของตัวเองเป็นแบบไหนแล้วเราชอบทำแบบไหนจริงๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องแตกต่างอย่างชัดเจนกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันถ้าไม่แตกต่างสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้แน่นอน เนาะประมาณนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณสำหรับ feedback ครับผม
ครับเชิญสันครับผม
ครับผมก็ผมผมมี feedback เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่น่าสนใจมากเลยของ Read it เนี่ย ผมก็น่าจะเป็นลูกค้าในอนาคตหนึ่งคนแน่นอนนะครับผมครับผมชอบไอเดียตัวหนึ่งที่เราใช้สิ่งที่เรียกว่า sharing economy ก็คือว่าเอ้ยเรามีเรามี e-book อะนะครับเราก็อยากจะแชร์ให้คนอื่นอ่านทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่าผมไม่มั่นใจว่ามันจะผิดเรื่องของลิขสิทธิ์ไหม นะครับของของสำนักพิมพ์อ่าครับผม เหมือนยกมือเหมือน
อ่าอันนี้ผมหาข้อมูลมาแล้วครับก็คือ copyright law ของเมืองนอกเนี่ย ถ้าเรา mass produce หรือว่าแชร์ออกไปเยอะๆครับนั่นถือว่าผิดฮะถ้าเราเอาตัวของ e-book แล้วนำไปปริ้นหรือว่า อ่าไปแบบขายต่อเนี่ยครับมันจะผิดกฎหมายฮะแต่ว่าหนึ่งในอย่างหนึ่งที่ Amazon และ Apple Book สามารถ counter ได้ก็คือการทำ Family Account ครับซึ่งจะทำให้คนในตัวของ อ่าครอบครัวสามารถแชร์หนังสือกันได้ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเอา
ครับ
logic เนี่ยมาใช้แต่ว่าใช้ในตัวของเป็น คนทั่วไปอะครับเพราะว่าเพื่อนเราก็แบบ เราก็ trust กันใช่ไหมฮะทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันน่าสนใจผมก็มีคำตอบครับ
ครับ
เมื่อไหร่ที่เรามีการแชร์หนังสือใช่ไหมฮะหนังสือตัวนั้นน่ะจาก host ที่แชร์ไปครับจะทำการล็อกเลยฮะ host จะใช้อะไรไม่ได้แล้ว การที่ host คนนั้นจะกลับมาแล้วสามารถดูหนังสือนั้นได้อีกรอบอะ เราต้องให้คนที่เราแชร์ไปครับหรือให้ยืมอะฮะ return กลับมาก่อน เหมือนเรามีหนังสือจริงๆอยู่ในมือเลยครับแล้วให้เขาออกไป เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นในจำนวนที่ใหญ่มาก แล้วมันก็เป็นแค่การแชร์ตัวของไอ้นี่เฉยๆ เพราะฉะนั้นลิขสิทธิ์ซึ่งตัวของแพลตฟอร์มเราลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของเราอยู่แล้วครับ ไม่เหมือนของ Fiction Lock ที่ให้ลิขสิทธิ์เป็นของนักอ่านเลย เราก็อาจจะมี
ครับ
way ที่จะแก้ไขปัญหานี้ครับ โดยที่ไม่กระทบผล revenue ด้วย แล้วก็ยังถูกกฎหมายด้วยครับผม
โอเคครับผมนะงั้นผมฝากไว้ตรงท้ายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็คือว่า หนึ่งเช็คว่ากระบวนการ mechanic ที่เราวางไว้แบบนี้ นะครับมันมันจะไปผิดข้อกำหนด ของ ของลิขสิทธิ์เข้าเรื่องของ ไอ พี ตัวไหนหรือเปล่าอันนี้ก็อย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง mechanic ที่เราวางไว้เนี่ยมันต้อง friendly user นะครับก็คือคนที่เข้ามาแชร์เข้ามาอะไรเนี่ยถ้าบางทีเขาเจอเรื่องของประสบการณ์ที่ค่อนข้างยากเขาอาจจะแบบไม่เอาดีกว่า นะครับงั้นอาจจะต้องออกแบบในส่วนตรงนี้ด้วย โอเคครับผม
อ่าก็
ฝากตอนนี้ครับ
สองปุ่มฮะ สองปุ่มฮะ
ครับ
กดคลิกค้างแล้วเลือกชื่อคนครับ แล้วก็แชร์เลย ก็ที่กะ
ครับผม
ทำเอาไว้ครับผมอ่าขอบคุณสำหรับ feedback มากเลยนะครับผม
ครับ ครับผมเยี่ยมนะครับ รอเป็น member อยู่นะครับ
เย้ รหัสมือรัวๆให้คอมเมนต์กรรมการหน่อยค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ตาบค่ะจะบอกว่าพี่ตาบเนี่ยโชคดีมากเลยนะคอมเมนต์ของกรรมการทุกท่านเนี่ยเป็นผู้รู้จริงเลยนะ พี่อาร์มนะเป็นผู้ทำพอดแคสต์นะคะเกี่ยวกับหนังสือเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวติดตามได้นะคะความสนุกที่สุดดีนะคะและที่สำคัญถ้าพี่ตาบอยากได้หนังสือดีๆนะที่ทำให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เข้าใจความแตกต่างของผู้คนได้มากขึ้นติดต่ออาจารย์บีได้เลยนะคะ เพราะว่าเล่มล่าสุดของอาจารย์บีนะคะที่ออกมานะคะเป็นหนังสืออะไรคะอาจารย์บีคะสักนิดนึงค่ะพี่ตาบพี่ตาบทำแอปพลิเคชันมาให้เราแล้ว
เป็นหนังสือเกี่ยวกับ Talent Dynamic น้องเขาบอกว่าตัวตนเป็นยังไงครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ความเป็นอัจฉริยะในตัวเป็นอย่างไร เราจะได้นำมันออกมาใช้ได้เต็มที่นะครับ
เย้ ขอบคุณค่ะอาจารย์บีโอ้ สุดยอดติดตามด้วยนะพี่ตาบจ๋านี่แหละค่ะจะเป็นหนังสืออาจารย์บีมีหลายเล่มมากพี่ตาบติดต่อก่อนเลยเดี๋ยวเราจะได้แบบว่า ค่อยๆทยอยลงแบบไม่ต้องติดลิขสิทธิ์โอเคไหมพี่ตาบ
ก็ถ้าอาจารย์บีทลงใน Reddit ใช่ไหมครับ ก็ถ้าคืนทุนก็เอาเงินไปทั้งหมดได้เลยครับผม
ว้าว
<laughs> โอเคครับ
เย้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะรหัสมือรัวๆให้พี่ตาบด้วยค่ะสุดยอดอ่า